ครับกับสวัสดี FC งามๆนะครับก็ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับก็อย่าเพิ่งเบื่อกันไปไหนนะครับนำแนวทางเลขเด็ดหวยดังมาฝากกันนะครับวันนี้ก็เริ่มต้นกันที่ เจ้าแรกก่อนแล้วนะครับเป็น ทรัพย์เศรษฐีนะครับชุด2ตัวบนนะครับก็ มีสถิติ ใน2งวดที่ผ่านมานะครับนำมาเสนอกันนะครับนำมาเสนอกัน2ตัวบนนะครับก็งวดที่แล้วก็เข้าไปในส่วนเลขวิ่ง5นะครับก็เข้าตัวเด่นแล้วก็เข้า2ตัวนะครับ9 5 9 9 5นะครับคนซื้อกลับก็ถูกนะครับ งวดนี้เป็นงวดที่3ในแผ่นกระดาษแผ่นนี้นะครับเป็นสถิติ ว่าจะเข้าไปในงวดที่3ไหมนะครับให้เด่น4เด่น1นะครับ ชุด2ตัวให้มา1 4 1 5 1 6 1 7 1 1 5 1 6 1 8 1 9ครับ ชุดเด่น4ก็มี4 2 4 3นะครับ4 5นะครับ4 6 4 7นะครับเอา ก็เห็นแวบๆก็มี4 4 3ครับก็ อาจจะตรงกับเลข ประมูลนะครับ43นะครับก็จดไว้แคปหน้าจอไว้นะครับสำหรับสูตรนี้ของ ทรัพย์เศรษฐีนะครับก็ เรามาดูอีก อันหนึ่งนะครับอีกสูตรหนึ่งนะครับนี่ครับเป็นเลข หวยพวงนะครับเป็นเลขตัวเด่นนะครับที่ให้มาก็ เข้ามาหลายงวดแล้วครับมีสถิตินะครับ หน่วย10หน่วย10แล้วก็หลักหน่วยนะครับบนนะครับก็เข้ามาทุกงวดนะครับก็งวดนี้ให้มามี4 3 5 6นะครับ4ตัวให้มา4ตัวนะครับจับคู่วนนะครับหรือจะ มาแค่ตัวเดียวเหมือนหรือจะมา2นะครับก็ มีสถิติให้ ดูกันนะครับว่าเลขของ ทรัพย์เศรษฐีนั้น ค่อนข้างจะมาดีอยู่ ทุกปีนะครับที่นำเสนอกันหลายเดือนแล้วนะครับที่นำเสนอก็ยังเข้ากันอยู่นะครับของทรัพย์เศรษฐีนะครับ ครับต่อไปเรามาดู ไฮไลท์ของคลิปนี้นะครับจะมีของ หวยไทยหลวงพ่ออำนวยวัดป่านะครับก็ เด่น0นะครับรอง1ล่างนะครับก็เลขที่มันเข้าก็คือเข้าเด่น0นะครับ9เขาให้มา9 05 นะครับก็คือ ส่วนใน2ตัวก็ไม่เข้านะครับ2ตัวก็ไม่เข้านะครับเข้าในส่วนเลขของเลข0นะครับแล้วก็3ตัวโต๊ดนะครับที่เข้านะครับมาดูกันงวดนี้นะครับของ หลวงพ่ออำนวยวัดป่าสายแข็งนะครับ หวยไทยนะครับก็ให้มานะครับ เด่นบนสุดนะครับคือ0กับ8นะครับ เด่นล่างยังให้1อยู่นะครับก็ชุด3ตัวนะครับที่เคยเข้า3ตัวโต๊ดตรงมาแล้วนะครับ มาลุ้นกันว่างวดนี้จะ เข้า อีกสักงวดไหมนะครับ ก็ให้มา907 808 307 309 40 408 409 807 009นะครับ07 08 09นะครับ แล้วก็มี ชุดกันก็มี ตัวเล็กไปหน่อยหนึ่งน่าจะเป็น57 58 59นะครับ ล่างก็มี11 17 31 37ตัวกัน12 32นะครับมาดูใบล่างอีกใบหนึ่งนะครับ ก็ เด่นล่างนะครับ ให้มา11 17 31 37ตัวกันก็มี21งวดที่แล้ว21ก็ซื้อไปนะครับไม่ออกนะครับออก22นะครับ ให้32นะครับก็เป็นตัวกัน เป็นตัวเลือกให้อีกแนวทางสำหรับ FC นะครับที่ หาเลขเด็ดกันอยู่นะครับก็ น่าติดตามอยู่นะครับหลวงพ่ออำนวยวัดป่าสายแข็งนี่ ยังสูตรยังเดินดีอยู่นะครับ เรามาดูเลขสูตรหลักร้อยนะครับของแอดวันชัยนะครับ อันนี้เป็นสถิติที่เข้านะครับ หลักร้อยนะครับของแอดวันชัย ให้มาดู2งวดนะครับงวด16 มีนาแล้วก็งวด16 พฤษภานะครับก็เข้าไปในส่วนหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยเนี่ย นะครับ เข้าแค่2ตัวนะครับมีหลักร้อยกับหลักสิบนะครับ ก็เข้าไปในส่วน0 9นะครับแต่6ไม่มีนะครับ6ไม่มานะครับก็ เอามาเทียบกันกับงวดนี้นะครับให้ดูกันว่า มาแล้วนะครับเป็นงวด วันที่1มิถุนายนนะครับ ของอาจารย์วันชัย สนนะครับสูตรสนบนนะครับก็มี7กับ8นะครับให้มา2ตัวนะครับงวดนี้ สูตรสนก็คือหลัก10กับหลักหน่วยนะครับ หลัก10กับหลักหน่วยย้ำนะครับ หลัก10กับหลักหน่วยเราก็เทียบสูตรไว้นะครับ เอาไปเทียบกับอาจารย์ที่ผมนำเสนอก็ยังไม่มาเดี๋ยวจดสูตรแคปหน้าจอไว้นะครับเอาไว้เทียบกับ เลขที่มันเด่นๆเขาจะให้มานะครับเราก็มาจับคู่กันหรือเอาเลขวิ่งที่ตรงกัน ถ้ามั่นใจก็จัดไปนะครับ ชอบเจ้าไหนก็จัดไปนะครับ เรามาดูเลข8ทิศพิชิตความจนนะครับอ๋อนี่ ก็มาแล้วนะครับ ก็เป็นเลขเด่น1เด่น9นะครับ เลข8ทิศพิชิตความจนนะครับก็ให้มามีอะไรบ้างนะครับก็10 90 12 92 13 93 14 94 15 95 16 96 17 97 18 8 8 9นะครับก็ เอาเป็นตัวเลขอีกตัวหนึ่งนะครับก็ไปตรงกันกับ เลขของ เสือตกถังพลังเงินดีเด่น9รอง1นะครับ ก็ตรงกันนะครับ ก็ อาจจะมี อีก เดี๋ยวผมจะเสนอต่อจากคลิปนี้นะครับก็ จะเป็นคลิปของเลขหวยดับที่ FC ที่ติดตามผมอยู่นะครับขอให้กดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้นะครับ ยอดวิวที่ FC ทุกท่านเข้ามาดูรับชมรับฟังก็ขอบพระคุณนะครับที่ ติดตาม กันอยู่นะครับ ก็มาดูเลขของ วันจันทร์นะครับว่า อิทธิเลขกำลังวันให้เด่นเลขอะไรนะครับ อันนี้เป็นเลขที่ เลขเด่นออกวันจันทร์นะครับเขาให้ตัวเด่นมีอะไรถ้าเด่น9นะครับ เหมือนที่ผมนำเสนอไปถ้าเด่น4ก็เล่นที่หลัก ช่อง4ชอบเลข9ก็เล่นที่เขากำหนดให้เลข9นะครับก็ เข้าอยู่นะครับก็เป็นเลขที่น่าติดตามนะครับ เรามาดู หวยสูตรทำมือของ อาจารย์มน อาจารย์สมมอนชิโร่นะครับมอนชิโร่อาจารย์สมนะครับชุดนี้นะครับอาจารย์สม ทำบุญกับพ่อแม่นะครับก็ให้ชุด มาควบบนนะครับก็จะมีเลขเด่นนะครับ เป็นเลขเด่นหลัก3ตัวนะครับมี2สูตรนะครับ จะเข้า2ตัว3ตัวก็อยู่ในนี้นะครับที่ สถิติผ่านมานะครับที่ดูกันจะมีเข้ามา2ตัว บ่อยนะครับหรืออาจจะมา3ตัวก็ได้นะครับ เราก็จดสูตรไว้นะครับ หลักแรกนะครับก็ให้มา สูตรแรกก็ให้มา6 5 4สูตร2ให้2 1 0 9นะครับก็ได้มาแล้วครับ1 0 9ก็ได้กับ1กับ9มาแล้วครับ เราก็ไปหาแถวหน้าแถว5ก็มี4นะครับ ก็4หรือ5หรือ6ก็เอาไว้เป็นแนวทางกันนะครับ เป็นแนวทางกัน นะครับ สำหรับผลงานของอาจารย์วันชัยเรามาดู เลขครบรอบของ พระพุทธจารย์โตนะครับ 148 ปีนะครับครบรอบวันนะครับ เป็นเลขที่ พระพุทธจารย์โตนะครับเป็น พุทธจารย์โตพรหมรังสีนะครับ ที่เป็นเลขครบรอบนะครับเขาให้มานะครับ มี1722นะครับก็แคปหน้าจอไว้นะครับ ก็เป็นเลขที่สวยนะครับเรามาดูทวนอีกครั้งนะครับก็มีเลขของ หลวงพ่อวัดป่านะครับ หลวงพ่ออำนวยนะครับก็มี ทรัพย์เศรษฐีนะครับก็ หลักสูตร หลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยนะครับ ของ ทรัพย์เศรษฐีนะครับก็มี2สูตรนะครับอีกสูตรนี้สูตรบนนะครับก็ เลขวิ่งนะครับอันนี้เป็นเลขวิ่งของทรัพย์เศรษฐีนะครับมี1กับ4นะครับนสนะครับอัดสูตรนสของอาจารย์วันชัยนะครับก็ทวนกันครับก็ คลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วนะครับเดี๋ยวจะมีเลขของ สูตรเลขดับมาฝากกันนะครับในวันนี้ช่วงรอบ2นะครับ ก็ ขอบคุณนะครับที่ติดตามนะครับ ย้ำนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนำเลขเด็ดหวยดัง มาฝากกันทุกวันนะครับก็คลิปนี้ต้องลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ